สบายดีสบายดีบรรยากาศย่ำเสาทุกคนตอนนี้บอติงออกมาอย่างนีอยู่ที่แค่นัำจังบรรยากาศย่ำเสาเราพี่น้องเลยพามาเบืองหนัาหมอกลงมันอีกที่ว่าเป็นมือที่ว่าบอติงมาใส่สมบูรณ์แล้วเนาะเพราพี่น้องเลยหนัาหมอกลงเนี่ยเต็มเมื่อเลยนะแดดกำลังออกเราเห็นบ่แดดอยู่ปลายฟู่ จะหน่อยกระแดดออกเนาะพี่น้องี๋ยนจิพาทุกคนยางเลาะส้วนบรรยากาศหลบๆข้างเนาะวันนี้จะเป็นเสาร์วันอาทิตย์วันที่เสาร์สามเดือนมังกรปีสองพันสองเนาะเย็นีๆพี่น้องเลยใส่น้กเลยหนาหนาวเนี่ยหมายังบบเห็นเลยเนาะน้ำหมอปกปุ๊บพูเลย แต่ว่าจักน้อยนี่ทอง้ากระลังเริ่มเปิดได้เห็นบ่เริ่มแนมเห็นสันผูแล้วเนาะมือว่านนี่พ้นตกพี่น้องน่าจะตกทัวประเทศเนะาะเพราะว่าอยู่ไซกระตกเพราะว่ามือตอนบาติงมาหัน ฝนบนตกมาหออใสสซุ่มบุญปุ๊บฝนอยู่เวี่ยงกระต๊อยู่ใช่สมบมบณ์กระต๊ใช่สมบูรณ์แห้งตก๊กหนักเนาะถือว่าโอ้อากาศปีนี้คือว่อาหนาวร้ายเปล่าเนาะหนาวร้ายปีนี้ฝนฝนบ่อยคอยมีเนาะอากาศจะหนาวธรรมดาเดือนหนึ่งเดือนมื่อกนีนมันเป็นยามหนาวเนาะฝนะตกแต่ว่าเมื่อนี้น่าจะน่าจะแดด พวัพัมันเป็นน้ำออสสิมันตกแดดเนาะอ้อพี่น้องทางนั้นจะเป็นสันผู้เนะาะถ้าว่นน้ำมอกออกนีนก่ก็ถือว่าโอ้งามเลยเดี๋ยวสิญญาไปขอดถามเจ้าหนวงนาอไปถามบรรยากาศอยู่ทางถามมันว่าปัจจุบันนี้เพื่อนพัฒนาความขึดหนาการพัฒนาเพอนไปหอดใช้แล้วพี่น้อง ฟานเทพไม่ยายเลยพี่น้องเลยตอนนี้กำลังแดดอ่อนๆกำลังส่องออกมาเนาะเนี่ยมหาผู้เบียบเวียนเลยพี่น้องสายหนังจังไหลเย็น เนี oh, th th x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  ่ยเบนไปพูดอะไรพี่น้องเลยโอ้แดดพูดดีงามเนาะสับเนี่ยอากาศชุ่ชื้นพี่น้องเลยอยู่ใสยสมบูรณ์เท่านี้นะต่างจากอยู่เวียงายเนาะมาติงไปนอนอยู่เวียงเห็นขึ้นหอนใสยสมบูรณ์ติดจ่อยพี่น้องเลยมันหนักมันหอนเนาะหอนหอนอยู่เวียงนี่ตะเวนกำลังฝนขึ้นมาแล้ว มักอากาศใสสุมบูนเนาะนองอยู่ใสกระตาถามว่าไปตางแข้งมือได้หันคือเทนใสสุมบูนขนาดนะนอนห่มฝา้าครับเหมือนจะวี่งกันเปิดพัดลมสอดแจงเลยวันนี้ทะนะ้องฟ้าน่าจะแจ่มใสดีมือทีสดใสเลยมีอากาศปโปรตปงแล้วตอนนี้เป็นเวลา chết mùn khửng này vì nóng hay xích khao pet mùn này, này. đẹp còn on, on cái tốp xe là pha xuyên ngắm tăm thong lưỡng vì nóng nè mừng thăng nang ho thì nó nhang mà nó mùi hiến nhang โอ้วันนี้งคักพี่น้องงามร้ายงามร้ายบนเนี่ยมาบรรยากาศอยู่ถึงเนาะต้นไม้อยู่ถึงนะต้นไม้เกิดอยู่หินพี่น้องเลยเคยเห็นบอกุูนะเป็นหินเนาะไม้ต้นไม้เกิดอยู่ถึง Cái giác rất là tốt luôn, Làm, là đẹp, rất là đẹp, วิวนี่วิวลักลานลีได้พี่น้องอยู่เมืองอนุวงศ์นี่โคตรได้เลยนะวิวลักลานขนาดเลยโมยมาขคิโมอะไรนี่ของจริงนะพี่น้องเลยนี่บรรยากาศแต่ว่าหน่อยคนเนาะที่จะเข้ามาสัมผัสเมืองอนุวงศ์นี่พี่น้องเลยอ๋อ ผู้เบียเปิดแล้วเหมือนนี่เือบรรยากาศดีเหมือนนี่นี่ทุกคนตอนนี้เข้ามาหอดบริเวณเขตทำเจ้าหนุ่มวงเนาะคนกำลังก่อสร้างได้ส่วนนี่เยี่ยสิยาเขาไปเนเบิร์ใไก่เนาะ เผื่นเห็ดหองระบายนนำอ้อมขางเบิดตัวนี้นาจะแม่นห้องน้นนงนำเนาะที่นองเพราะว่าตอนต้นเทาย่างมาอ่านมอติงเห็นเผื่เห็ดอันนี้เป็นร้ายเป็นร้ายจุดเลยอยู่ฝั่งเหมือนนั้นเนาะเป็นสองสามบ่อนทั้งฝั่งเทา,าย่าางมะฮานกันล้าย ไลยอันนาะตนเหดนบอติงคือว่าหนาจะแม่ห้องน้ำเพราะว่าบริเวณแถวน,นี้เป็นเดินสวนสาธารณะเด้เป็นห้องน้ำเลยถือว่าสว่วงนี้ก็เพิ่นยังมุกเบิกเนาะยังพัฒนาไปเรื่อย เป็นเห็ดหองและใบยนำเรียบขอบผู้เลยเนาะเรียบขอบผู้เลยนะนจะมีสวนนนำผูน้ำอีกเนาะเลยเพราะว่าเื้นเห็ดคล้ายกันครับเดินสวนเจ้าอนุวงศ์เนาะเห็ดพี่น้องบอลโนนสูงๆหันแมนบอลพื้นสีต่าง ຮູບພັນສົມເດັດພະເຈົ້າ ห่องละใบนะ้านอกเลยก็ถือว่าคือหนาไปร้ายเติบพี่นอ้องคอยสาคอยซาไปนี่แหละนะพี่น้องเลยใส่สมบูรณ์นี่ชิเป็นเมืองเอกของประเทศลาวเด้พี่น้องเลย เป็นเมืองที่มีซื้อเสียงนะตอนนั้นฟาหินก็ง่ามๆเนาะพี่น้องเลยแดดดีแตกต่างกันขนาดพี่น้องเลยเบื้องนี้ครับตานรังเขาเนาะพูนยังเนี่ยม้ายังบ่เห็นอยู่ทั้งในเมืองแต่ว่าเฮียของว่าด่านนอกนี่ยัง trạng bên trạng lên bởi nào thầm này có cuốn cuộn đó lại hết tà tưởng đấy nó mà tiền nhật thả hiện toàn phần ao oh, đọc phải không phải แห่งสีงามพี่น้อง,ง,องเอ้นี่ต้นนี้คนงานเพิ่นกำลังเหดเวียกอยู่เนาะแปดโมงเลยด้แปดโมงเสาร์แหละ เบื้องไปน้องกันนาะพี่น้องว่าหน้าตาสวนสาธารณะทั้งหนาเนี่ยเป็นเห็ดแหลวออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรมาติงกันอยากเนคืนกันเนาะหลุนไปพร้อมกันพี่น้องนี่กจะเป็นขั่วขามนำจ้ายเนาะขามนใเซหนาทำ น้ำทั้งทั้งหลุมแห่งไอ้นีเปลืองเทิอกนี่นะหนามมาไล่คืออยู่หลุมพี่น้องเลยสายน้ำเล็กน้อยเนาะบบน โอ,อ้พี่น้องเพิ่นเริ่มเห็ดเบื้องนี้ก่อนเนาะบอนนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นสวนบางอย่างเนาะหมูกันน่าจะเป็นน้่มผุบอหรือว่าสวนดอกไม้บอเน,น,นี่ยนะบอลเนาะเพราะว่าเพิ่นเห็ดเป็นวงเป็นวงไป โอ้พี่น้องไอ้บอลนี่น่าจะเป็นบอลจุดจุดถ่ายรูปแล้วบอลนี่ I not ข้างในเป็นวงเลยนะบูแลาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวสียางกับไปเบืงเกะกอ่างน้นปั๊บดินนนาองบอลนี่ Lưu viên bọn thương thượng uh. เป็นวงวีรเลยเนาะบัดนี้มาตึงให้เดาเด้อคิดว่าน่าจะเป็นน้ํพุน่าจะแม่นน้ํพุน้ํเต็มระบํเนาะแล้วก็ยางอ้อมให้คนยางอ้อมนะเบื่อนีคิดว่าสดอกเดี๋ยวสิยางอ้อมเบิ่งเนาะ ก็ถือว่าพัฒนาไปไหวได้พี่น้องอ๋อเนี่ยดินเป็นอายเลยจุกบจุ๊บลอกเบิ่งหลอกเบิ่งโอ้อันนี้กรรมกรูดคนงานเป็นกำลังเ็ดยบอย่างกูเนาะ วาน่าจะแม่น้ำผุพี่น้องแต่ทั้งการนี่ก็จะเป็นสวนหย่าเนาะเดินหย่าผิดว่าได้เดาไปซื้อเด้อพี่น้องเลยพอติ่งกับบอด้มาเป็นเดือนอะไรแถวนี้พี่น้องถือว่าเปลี่ยนแปลงไปอยู่ดีเนาะ เป็นหยังนี่พี่นอ้องเลยอายดิยนดินดำเลยพี่น้องแถวนี้ดินดำเนาะคล้ายๆคือดินภูไผ่คล้ายดีคล้ายๆคือดินภูเขาไผ่มันเว่รเนาะมันหอนเลยพี่น้องมันหนาวเนะี่เบื่อมอ ไปพี่น้อมาดีเยาสิง,งางไปเบิ่งแถวบริเวณนาธรรมเจ้าหนวงเนาะ บริเวณด้านนี้ก็จะมนบอนตัง้งปั่นสมเด็จพระเจ้าอนุวงศ์ห้องระบายน้ำมันห้องระบายน้ำตัวนี้ต่อจาก ข้างขอบเบลืองอันนี้เนาะขอบขอบตีนผู้เลยนะหมวกกาเขาไปอยู่ไก่ลายพี่น้อยหยาดหินมันอยู่ลงเนาะผมราเคยเห็นเน,นี่ยนะในติ๊กต็อกนะเขาเจะไปหลินทะเลน,นะหินหนาหนาพามันโยดลงใส่โอ้ตายอันนี้ก็ชิโยดใส่กันใส่ขึ้นกันเน,นี่ยนี่ถึกเนาะหินก่อนเนี่ยหน่อยแล้วมันตกลงมาเนี่ยถือวใใ่าเนีตายหอนเนะี่ย ันนี้ก็คือบอลที่ว่าเพิ่นไหวปั่นสมเด็จพระเจ้าอนุวงศ์เนาะกต่ยังบทนี้มีความขืบหนายังไรพี่น้องเลยเอาพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะจบลงเพียงแค่นี้เนาะมื้อนี้ก็ถือว่าบ่ตรติ้งผ้าทุกคนมาเบิ่งการพัฒนาความขืบหนาบริเวณเขตนาทำเจ้าอนุวงศ์เนาะถือว่าก็เพิ่นพัฒนาไปหลายแล้วพี่น้องโอเคพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบลงเพียงแค่นี้เนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่ตรติ้งตั้งแต่ต้นจนจบเด้อ กูดได้มาคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามกดซับสไคร์สองบ่าวติงแน่พี่นอ้องพบกันขี่หน้าพี่นอ้องโอเคบายบายสบายดี